มีข่าวดีสำหรับนักสะสมสแตมป์ค่ะ แล้วก็ชื่นชอบสแตมป์นะคะ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระพระราชูปถัมภ์นำสแตมป์ที่แพงที่สุดในโลก มาจัดแสดงค่ะ
โอ้
สแตมป์ดวงแรกเนี่ยเป็นสแตมป์สีม่วงแดงหนึ่งเซนบริติชกีอานาปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก เป็นสแตมป์ที่แพงที่สุดในโลกมูลค่าสูงกว่า สามร้อย ล้านบาทนะคะ และอีกสแตมป์อีกดวงหนึ่งเป็นสแตมป์มังกรพิมพ์กลับหัว ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราคาแพงที่สุดในทวีปเอเชียมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ ทั้งสองดวงเดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ และเตรียมจัดแสดงในงาน Postiverse ส่งสุขไปทุก verse หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีไปรษณีย์ไทย และงานแสดงตราไปรษณียากรโลกปี หกหก ณ อาคารไปรษณีย์กลางบางรัก เป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ที่สแตมป์แพงทั้งสองดวง จะมาจัดแสดงในที่เดียวกัน
แค่เนี้ยสองร้อยล้านสามร้อยล้านเอาเนี่ยโอ้โห
<laughs> นะ และทีนี้เขาก็จะมีการดูแลความปลอดภัยขั้นสูงสุดด้วยนวัตกรรมสำหรับการจัดแสดงเทศกาลผลงานศิลปะโดยเฉพาะเหมือนที่เราเห็นในเมืองนอกเนี่ยนะคะ
อ่า
และจะมีการจัดแสดงพันธบัตรทองคำแท่งปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่ปัจจุบันพบอยู่เพียง สอง แท่งในโลกมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท
โอ้
แล้วก็จะมีไฮไลท์สำคัญสำคัญ จะมีแม่พิมพ์สแตมป์ชุดแรกของไทยชุดโสรส อายุ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ที่หาชมที่ไหนไม่ได้ มาในงานนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ไทย ไทยแลนด์โพสต์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ